รีวิวชุดเริ่มเลี้ยงปลาเมดากะของทาง Aquahub ครับ ชุดเริ่มเลี้ยงปลาเมดากะนะครับของทาง Aquahub จะมี 2 ชุดนะครับก็คือชุด A และชุด B ชุดที่นำมารีวิวให้ดูวันนี้จะเป็นชุด A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในชุดมีอะไรให้บ้าง เริ่มจากอย่างแรกนะครับ อันนี้ขวดสีฟ้าๆอันนี้เป็นขวดที่มีไข่ของปลาเมดากะอยู่นะครับ เป็นไข่ที่ได้รับการผสมเรียบร้อยแล้ว พร้อมฟักเป็นตัวลูกปลานะครับ ก็จะแช่มาในน้ำสีฟ้าๆแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดูแลปลานะครับ ก็จะมีซีการ์ดนะครับ เป็นขวดสีส้ม วีโกนะครับ เป็นขวดสีเหลือง นี่แล้วก็ตามด้วย B Body นะครับ เป็นเซต CVB ของทาง Aquahub นะครับ จะมี 3 ขวด ขวดสุดท้ายอันนี้เป็นแบคทีเรียน้ำ PSB นะครับ แล้วก็มีอาหารลูกปลา 1 กระปุกครับ ตามด้วยชุดไม้น้ำแบบคละสายพันธุ์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปจัดอ่างกัน จากนั้นก็จะมีกระถางให้นะครับ แล้วก็มีฟองน้ำเอาไว้รองก้นกระถางไม่ให้ดินออกจากกระถางนะครับ แล้วก็มีดินไม้น้ำให้ 1 ถุงนะครับ เต็มๆเลย ครับทั้งหมดในชุดก็จะประกอบด้วย 10 อย่างนี้นะครับสำหรับชุดเริ่มเลี้ยงเมดากะของทาง Aquahub เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลยครับว่าเราจะเริ่มขั้นตอนจัดอุปกรณ์ยังไงกันบ้าง ขั้นแรกนะครับ เราจะมาจัดการกับไข่ของลูกปลาก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆหาชามหรือขันหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถใส่น้ำได้ ผมแนะนำให้เป็นสีขาวหรือสีขาวขุ่นนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นไข่ลูกปลาได้ชัดๆนะครับ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอามาเทไข่ลูกปลาลงไปได้เลยนะครับ พยายามเขย่าเขย่าเบาๆนะครับ เพื่อให้ไข่ไม่นอนอยู่ที่ก้นขวดนะครับ เวลาเทเนี่ยไข่เขาจะได้ลงไปทั้งหมดนะครับ เราก็จะทิ้งไข่ปลาไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ ก็คือรอให้ลูกปลาเขาฟักออกมาเองตามธรรมชาตินะครับ โดยปกติจะใช้เวลา 4-10 วันนะครับ แนะนำว่าอย่าให้เอาภาชนะที่ใส่ไข่อันเนี้ยนะครับ ไปวางในที่ร้อนที่ตากแดดอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำให้วางในร่มนะครับ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิน้ำสูงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวไข่จะเสียนะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มจัดอ่างไว้อนุบาลลูกปลากันนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาฟองน้ำรองไว้ที่ก้นของกระถางต้นไม้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ดินลงไป ตักดินลงไปแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากใส่เต็มใส่มากใส่น้อย หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ คือเอาดินปูลงไปที่พื้นอ่างก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคนไหนชอบแบบไหนก็สามารถดีไซน์กันได้เต็มที่เลย จากนั้นผมก็จะเอากระถางที่ใส่ดินเรียบร้อยเนี่ยนะครับ วางไว้ตรงกลางอ่างนะครับ แล้วดินที่เหลือเนี่ยก็จะใช้รองพื้นก้นอ่างนะครับ ก็จะเทลงไปเลย ให้ทั่ว โอเค เสร็จแล้วผมก็จะหาอะไรมาเกลี่ยเกลี่ยดินนะครับ ให้เสมอกันให้ทั่วทั้งอ่างนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเติมน้ำสะอาดลงในอ่างอนุบาลลูกปลากันนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำที่สะอาดแล้วก็ไม่มีคลอรีนเจือปนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมใช้ในคลิปเนี่ยจะเป็นน้ำประปาที่ผมได้ทำการพักไว้แล้วนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ คลอรีนก็จะระเหยออกไปหมดแล้ว อันนี้ก็ปลอดภัยต่อลูกปลาก็เอามาเติมได้เลยครับ โอเค อันนี้ผมเติมลงไปประมาณ 4-5 ลิตรนะครับ ให้เกือบเกือบเต็มปากอ่างเลย จากนั้นก็จะเกลี่ยดินอีกรอบนึงครับ ให้เรียบ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาไม้น้ำที่มาพร้อมกับในชุดเริ่มเลี้ยงเนี่ยนะครับ ปักลงไปในกระถางนะครับ ที่มีดินเรียบร้อยแล้ว ก็เพื่อนๆค่อยๆ ปักลงไปได้นะครับสำหรับใครที่มาไม่ได้ใช้กระถางนะครับ หรือไม่อยากใส่ไม้น้ำก็เอาไม้น้ำไปปลูกที่อื่นได้ครับ อันนี้ผมก็จะค่อยๆเอานิ้วค่อยๆจิ้มแล้วก็ปักลงไปจนครบทุกต้นนะครับ ข้อดีของไม้น้ำนะครับ ก็คือเขาจะช่วยรักษาคุณภาพน้ำด้วยนะครับทำให้น้ำไม่เน่าเสียง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกปลานะครับ เราจะไม่นิยมเปลี่ยนน้ำกันบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าน้ำมีการระเหยหรือลดลงไปเนี่ยค่อยเติมน้ำใหม่เข้ามานะครับ การเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสทำให้ลูกปลาตายได้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการจัดอ่างอนุบาลลูกปลานะครับ แนะนำจุดที่ตั้งอ่างนะครับก็คือเน้นให้มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ เพราะว่าเรามีการใส่ไม้น้ำลงไปด้วย แต่ว่าไม่ควรตั้งในที่ที่มีแดดจัดนะครับ เนื่องจากอ่างเนี่ยไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ ถ้าโดนแดดจัดๆจะทำให้น้ำในอ่างร้อนนะครับ แล้วก็เป็นอันตรายต่อทางต้นไม้ แล้วก็ทางลูกปลาด้วยครับ ให้ตั้งในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ แล้วก็ มีแสงเพียงพอสำหรับให้ไม้น้ำเขาได้สังเคราะห์แสงก็แค่นั้นก็พอครับ หรือใครจะหาโคมไฟนะครับมาเสริมเพื่อให้ไม้น้ำเขาสามารถสังเคราะห์แสงก็สามารถทำได้นะครับ ผ่านไป 2 วันนะครับ กลับมาดูที่ ภาชนะที่เราใส่ไข่ปลาไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกปลาฟักออกมาแล้วนะครับ1ตัว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มย้ายลูกปลาที่ฟักออกมาเนี่ย ลงไปไว้ในอ่างอนุบาลลูกปลากันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการย้ายลูกปลาในอ่างอนุบาลที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ผมก็จะมาเติมผลิตภัณฑ์ CVB ของทาง Aquahub ก่อนนะครับ เพื่อช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของปลานะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น C การ์ดนะครับ อันนี้เป็นวิตามิน C สูตรเข้มข้นนะครับ สูตรเฉพาะของทาง Aquahub นะครับ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับทำให้ลูกปลาเนี่ย ไม่ป่วยง่ายนะครับ แล้วก็แข็งแรง รวมถึงช่วยในเรื่อง ทำให้เขาเนี่ยสดชื่นแล้วก็กินอาหารได้ดีด้วยครับ ตัวถัดมาที่จะเติมลงไปนะครับก็คือ Vigo นะครับเป็นขวดสีเหลืองนะครับเจ้าตัวนี้จุดเด่นจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของลูกปลาเป็นหลักนะครับก็คือมีทั้งวิตามินรวมนะครับช่วยเสริมสร้างในส่วนต่างๆของลูกปลานะครับทำให้ลูกปลาเขากินอาหารได้ดีเติบโตเร็วแล้วก็แข็งแรงครับ ต่อมานะครับจะเป็น B Body นะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นแร่ธาตุรวมนะครับมีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลการทำงานของอวัยวะต่างๆภายในตัวของปลานะครับถ้าขาดแร่ธาตุบางชนิดไปเนี่ยจะทำให้อวัยวะภายในของลูกปลาบางอย่างเนี่ยที่เขากำลังทำงานแล้วก็กำลังเติบโตเสริมสร้างร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติไปนะครับก็อาจจะทำให้ลูกปลามีอาการผิดปกติบางอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็ไม่ควรขาดครับ ส่วนขวดสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็น PSB นะครับแบคทีเรียน้ำนะครับเจ้าตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเป็นอาหารให้แก่ลูกปลานะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าถามว่าเป็นอาหารหลักได้ไหมตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะครับก็จะให้เป็นเหมือนขนมให้ลูกปลาเขาเอาไว้กินเวลาที่เราไม่ได้ให้อาหารเขานะครับเขาก็จะสามารถกินเจ้าพวกแบคทีเรียที่ล่องลอยอยู่ในน้ำได้ด้วย แต่สำคัญก็คือว่าเจ้าตัวนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าให้ตั้งอ่างไว้ในจุดที่มีแสงเพียงพอนะครับ โอเคหลังจากเรารู้สรรพคุณของแต่ละตัวกันแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มเติมกันเลยนะครับ ในแต่ละตัวนะครับทางผมคำนวณมาให้แล้วนะครับว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเติมน้ำไปประมาณ4ลิตรอัตราการใช้จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 หยดต่อน้ำ1ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมจะใส่ลงไปในช่วงแรกเนี่ยก็คือประมาณ8หยดนะครับถึง9หยดก็จะบีบของแต่ละขวดใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นนะครับก็หาช้อนหรืออะไรก็ได้นะครับมาคนๆนะครับให้น้ำเข้ากันนะครับ โอเคเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับกระจายไปทั่วอ่างลูกปลานะครับ แล้วก็เราจะทำการเติมแบบนี้นะครับให้ลูกปลานะครับทุกๆ 3-4 วันนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือไม่อยากเติมบ่อยๆนะครับเราก็จะโอเวอร์โดสขึ้นไปอีกเท่านึงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเติมทุกๆ 6-7 วันก็ได้เช่นกันโอเคต่อมาเมื่อเราเตรียมอ่างลูกปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการย้ายลูกปลาที่ฟักแล้วเนี่ยไปใส่ไว้ในอ่างนะครับโดยผมจะใช้ช้อนพลาสติกนะครับอันเล็กๆนะครับ ค่อยๆไล่ตักลูกปลานะครับ พยายามอย่าไปไล่เขามากนะครับค่อยๆตักช้าๆเบาๆอย่างเบามือนะครับ โอเคจากนั้นก็รินน้ำออกให้ได้มากที่สุดครับ เสร็จแล้วก็เอาลูกปลานะครับมาปล่อยลงอ่างอนุบาลที่เราเตรียมไว้ได้เลย ก็ค่อยๆ ปล่อยลงไปเบาๆนะครับอย่าเทจากที่สูงนะครับค่อยๆจุ่มน้ำลงไป โอเค เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถเลี้ยงลูกปลาในอ่างอนุบาลได้นะครับ โอเค คราวนี้สำหรับเรื่องการให้อาหารนะครับ ก็คือลูกปลาเนี่ย เมื่อเขาแรกเกิดออกมานะครับ เขาจะยังมีถุงไข่นะครับ ที่เป็นอาหารของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นอาหารให้กับลูกปลาเนี่ยอยู่ได้อีก 2-3 วัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่ลูกปลาฟักออกมาวันแรกนะครับ ให้เรานับไปอีก 2-3 วันนะครับ เราถึงจะเริ่มให้อาหารมื้อแรกกับเขานะครับ แล้วก็วิธีให้อาหารก็คือ ให้เราหาช้อนเล็กๆนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็คือหลอดนม หลอดดูดนมอะครับ ที่เป็นปลายแหลมๆเนี่ย แตะที่อาหารนะครับ อาหารผง แล้วก็ไปเคาะใส่ในอ่างลูกปลา เท่านี้ก็เพียงพอครับ แล้วก็เริ่มสังเกตว่าเขาเริ่มกินอาหารที่เราให้หรือยังนะครับ อย่าให้ครั้งละเยอะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าลูกปลาเขากินไม่หมดเนี่ยจะทำให้น้ำเสียเร็วนะครับ เทคนิคการให้อาหารลูกปลาที่ทางผมแนะนำนะครับ ก็คือว่าให้เราซอยย่อยเป็นหลาย ๆ มื้อนะครับใน 1 วัน โดยในแต่ละมื้อเนี่ยเราให้ทีละน้อย ๆ นะครับ ส่วนระหว่างวันเนี่ยก็คือเรามีการเติม PSB เป็นประจำทุกๆ 3-4 วันอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องกลัวลูกปลาเขาจะขาดอาหารนะครับ ก็คือเขาจะไล่กิน PSB ได้เช่นกันครับ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าง เซตอ่างสำหรับผู้ที่สนใจเริ่มเลี้ยงเมดากะนะครับ ของทาง Aqua Hub ก็มีอุปกรณ์ให้ค่อนข้างครบเลยนะครับในชุดนี้ ส่วนชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุด B นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ได้มากกว่านี้ แล้วก็มีลูกปลาที่สายพันธุ์ที่แปลกกว่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ หรือจะไปสั่งซื้อทาง TikTok Shop ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามีลงขายไว้ทาง TikTok Shop ด้วย สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่ใต้คลิป หรือถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนออกมานะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลานะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำเสมอครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม Aqua Hub ได้ทั้งทางช่อง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook Aqua Hub ขอบคุณครับ